ว่ามันกินหูห้องกันบาดเนี่ย โอ้ยคือมันมีคุณลูกป้อนเนี่ยมือเนี่ย สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนใส่ละแม่คอยอยู่ใส่ละบาทเนี่ย แม่คอยอยู่ใส่ มาทะเมมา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 
อันนี้ว่าแม่แม่เธอเด้อเนี่ย
มาเบากับ <laughs> มาเบากับพี่กับน้อง เออมวนซืนห่อเตี้ยกับทีมงานเสียงอีสานหลายช่วงหลายอารมณ์
เขาไปใส่เปิด
ฮะ
รู้แต่เฮา
เอา ว่ามันปวดฉี่เดี๋ยวพ่อเงี้ยไฟก็ได้ <laughs> ใส่ละแม่กูอยุใส่ละบาทเนี่ย
ไปพี่หอดตุ๊กตาบาร์บี้มา
เอา เอาขึ้น วิ สิโมงปีนาบ่เนาะแม่กูบาทเนี่ยเนาะ
ป่วยนี่เหรอเนี่ยป่วย
คือหนาบูดหนาปึ้งมาจังสัน
ป่วยเป็นหยังเดี๋ยวนี้ป่วย
เอา
ยังไง เดี๋ยว
เป็นหยังละบาทเนี่ย
อย่ามาแสดงอาการแบบนี้ไอ้เบิ้งพี่เบิ้งน้องแก
ห่วย
โอ้ยเนาะกูหามแล้วกูหามแล้ว
เป็นหยัง
นี่พี่ค่อยบอกค่อยจ๋าว่าเรา
เป็นหยังก็หาบูดหนาปึ้งจังสัน เอา คือไห้เนาะแม่
เกิดมาก็ไม่ผู้ใดปล่อยผู้ใดว่าจังที
เอาคือไห้จังสัน
กูเลยมากูเลยมา
ผู้ใดมาเจ้า
คู่กันกับโมคู่กัน
เป็นหยังเหรอ
บาดกับโมคู่
เออ
กันคู่กัน
มากัน
มันเป็นกระดาษโอ้ย
เป็นหยังเนี่ย
กูกินข้าวก็ไม่ได้
เนี่ยคืออ้วนอยู่สนะ
มันวันยอดกินเขา
อ้วนยังพ่อหยัง
คนยอดยอดโจร
โอ้ย
มือขึ้นนี่นะ
เป็นหยังอ่ะ
กินข้าวก็ไม่ได้
เป็นหยังก็กินมาได้
กูเลยมาอย่าง
ตลกก็ผ่านไปไหน
อันนี้เจ้าของเห็นว่าดีเขาก็ว่าตามความจริง
คนหางานหัวอยู่อย่าไปว่าเขา
มาเล่นงานมันบ่ตลกมึงมาเล่นมึงเนี่ยนะ
ผู้ใดบ้านเนี่ยจะพาไปเหยียบปากมัน จะพาไปเหยียบปากมันผู้ใดบ้าน
กูนี่ละว่าอย่าปากกูแน่
มันก็เรียกหัวไปนั่นละคอยรู้อยู่ว่าคนเบิ่งตลกแล้วว่าหัวเป็นพ่อหยัง
ไม่หยัง
หัวมันมีผัวไหม
ที่บอกว่ากูเล่นซื่อๆเนี่ยมึงเอาจริง เขาพูดความจริง
เอานะเอาเงินเอาเงินเอาเงินมาเอาเงิน
โอ้ไปเอาเงินก่อน
เออว้ากูแล้ว
เป็นหยังคะ
กูทกที่เข้าป่วยแล้วล่ะ
กูเนี่ยมาหาเนาะ ขอบคุณค่ะ ไปล่ะ อ่าลักแม่รักจากสวิตเซอร์แลนด์
จากสวิตเซอร์แลนด์
โอ้เดี๋ยวกูตกใจก่อน กูไม่เคยได้แบบนี้จากเที่ย กูออกจากเสียงอีสานมา10 ปีกูไม่เคยได้แบบนี้ โอ้ย
ว้ายพ่อใหญ่นี่จังสิตื่นเต้นอีหยังเงินก็ขึ้นจากรถเจ้าของแหม
สวัสดีค่ะ
อยากได้พวงมาลัยเลยจะได้พวงหลีด
อันมาตั้งใส่ค่ะ
มาตะเบิงการ
ผู้ใดพี่ร่ำพี่ร่ำผู้ใด โอ้อันนี้พี่ร่ำต่างหาก
จ้า ค่ะ
อันนี้พี่ฟอน ขอบคุณนะครับพวงมาลัย
ขอบคุณค่ะปื้อได้รับเสียน้ำมูอยู่
เดี๋ยวกูขอบคุณพวงมาลัยเพิ่นก่อน
เออ
พี่รำพี่รำขอบคุณนะคะพี่รำ
ทำไม
FC จากสวิตเซอร์แลนด์
นะคะขอบคุณพี่น้องเด้อ
โอ้ยเสียงปรบมือให้พี่รำเนี่ยกับพี่มาสวิตเซอร์แลนด์
เจดินดากูหอดใส่ละเนาะเนาะ
โอ้ยล่ะเขาเรียกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
เป็นหยัง
แม่เคยไป
เคยไปตีมาพี่มาพี่มาเบ้าพี่
เออมาเบาเลยมันเป็นที่จังยานกันได้ต่อ
เออ ปาดขอบคุณเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จากผู้ใดเนาะเนี่ย
ผู้ใดล่ะเพิ่นคือเป็นรอ
ค่ะขอบคุณพี่แมทธิวนะคะขอบคุณนะคะ
จากไหนคะ
ขอบคุณพี่แมทธิวเลขาอาจารย์เอนะคะเด้อ
อีแมทธิว
อ่า
แกจะบอกว่า40 บาทนี่จากอาจารย์ติด
เปอร์เปอร์เปอร์
ค่ะ
ผู้อื่นเขาก็คือได้เงินเบิด
เป็นหยัง
กูคือได้แต่นั่งกินเดียว
เขาเบิ้งแขกคุณ ปาดช่วงนี้ช่วงตลกเอาเงินนะพี่น้องเด้อนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ภาคกวน
อัน
ขอบคุณเด้อ
อีเปอร์
ขอบคุณพี่ขวัญบุญหลงนะคะ
แม่หยังแม่
เปอร์พอสลีเปอร์พอสลี อันเอาจังสี่ซะ
เอาจังใด
ก็ต้องล่ำดอก
เป็นหยังอ่ะ
มือนี่บ่ขึ้นช่วงตลกเหงา
เหลี่ยมพะนะว่าแม่อันนี้ไฟ
อันนี้ตู้
อันนี้ตู้
เหลี่ยมพะนะโอ้เป็นแต่ดีใจเนาะ
เอาล่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเอาเงินมาให้บึนบึนมึงมีหยังตอบแทนพี่น้อง
นี่หยัง
เพลงแล้ว
โอ้ลองเพลงสู่พี่น้องฟังมื่อนี้พาพี่น้องมวลพาพี่น้องสื่นมื่อนี้พ่อได้มาตะปล่อยไปพ่อได้มาตะฝนได้แม่จ๋า
มาหลายคน
มาหอดเอ็ม
ฮะ
มาหอดเอ็มมาบัชลา
เอ็มอภัสรา
รับฝากตะวิญญาณรับมาสิงก่อย
เดี๋ยว
เบ้าแล้วก็อยากฟังตัวล่ะพี่เปอร์จ๋า
เอ้า พี่เอ็ม ไปเอิ้นพี่เอ็มมาก่อน
เออไปเอิ้นมาเลย
อ่ะลงทุนลงได้พี่เอ็มเด้อ แม่จ๋าแม่หอดคิวแล้ว
เซอร์ไพรส์ อาจารย์เอจักรพัฒน์เชิญพี่เอ็มอภัสรา
แม่คะเอาไม้ค่ะไม้ มือสองคือคุ้มใช่ไหม เอา ออก เป็นห่วงกลม
อ้าว อ้าว
อันนี้ค่ะ
เออนี่เอ็มอภัสรามานี่เอ็มยังนี่
อันนี้ M16 ค่ะ อันนี้แม่ <laughs> เขา ออกพวง เป็นพวงกลม เอง
เสียงปรบมือจะสักจะขับ
สายลมลมเป็นลาว ช้างมาเป็นลมหนาว หรือลมยังนอแม่ป่ามาคือป่าดอกผัดแหง
เอ้ยบางทีคือค่ะ
ลูกสาวแม่พาย สาวน้ำหัวใจเล่ ขึ้นหอดตาดอกคนไก่ หรือเขามีลายใจ จนป้าสาย โอ้ยลมฟอ เอาจวดพี่น้องจวด ลูกสาวลายใจมอบให้สำหรับแฟนคลับสุขุมสุขคนเด้อ พิเศษสุดอาจารย์เอจักรพันธ์นะคะนางเที่ยวนาป้า ลุกขึ้นมาป้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาลึกตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเป่าคิดถึงคนอาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสายอย่างน้อสายลมเดเด กระแสลมพัดมาทีเนื้อดีคนคอยไม่มา จำคำอายสัญญาใจได้ไหมก่อนลาคนอื่นบอกแล้วนะคือว่ามาดังสัญญาใจขอบคุณแม่น้องพี่ๆนะครับ ทั่วอายใส่บางจะเถือเฮ้อต้องหาอายใส่บางจะเถือโคตรเอาเรือทดยอดแน่นสิตัวคนหัวเอาคำไอ้บอสิขอบอกของเรือสิกองไอ้มึงอยู่หน้ากับน้องใส่ลมบ้องเรือเตือนใจบ้างหอดแล้วนะหอดย้ำนะนะแต่ต่อไอ้บอกคืน เมื่อวันตื่นน้องตื่นเข้าอยู่หน้าบิ๊กซีสิ่งมอเตอร์ไซค์สอนสาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูตีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรได้ก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งที่วุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหลุดคนหลายใจ เอาลูกคุณเจ้า ออกพรรษาเสียงลมพัดสาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ไอลึกไอสาคงมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเว้าใส่สิน้องมีน้ำลงมาที่ตา สัญญาฮักเขาลงสัญญาฮักเขาลง